ถ้าคุณยังไม่เชื่อใจผมเนี่ย ยิงผมได้เลยครับ
ถ้าคุณหักหลังฉัน คุณได้ตายจริงๆแน่ แพรเมลมาบอกฉัน ว่าเธอกำลังตกอยู่ในอันตราย แล้วเธอก็ตาย
ป๋าครับ ป๋าจะเฉยแบบนี้ไม่ได้นะครับ บริษัทเราอาจจะล้มเร็วกว่าที่คิดก็ได้นะครับ ผมคิดว่าลำพังเราโตคนเดียวไม่ไหวนะครับ
ผมมีป๋าพ่อแค่คนเดียว
ผมทำได้ทุกอย่างเพื่อป๋าครับ
เรากำลังสู้อยู่กับคนชั่วๆ ถ้าคนบ้านอัครไพศาลสกุล เชี่ยวชาญเรื่องการหลบหลีกความผิด ฉันเนี่ยแหละ จะเป็นคนขุดเรื่องพวกนั้นขึ้นมาเอง